ฮัลโหลนั่ง นั่งลง
เมื่อตัวละ
ฮัลโหลหมอบ
ไม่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 มีกำไร อยู่ไปกินไปวันๆไม่มีความว่างอะไรทั้งนั้น
หมอบไว้หมอบไว้ หมอบไว้เลย หมอบไว้หมอบ
ในขณะที่โรงสีมองว่าการจำนำข้าวเพียงบางส่วน
หมอบไว้ หมอบ
จะทำให้ระบบค้าขายข้าวตามปกติฟื้นคืนชีพมาได้อีกครั้ง
อ้าว หมอบ
จากปัจจุบันที่โรงสีเป็นได้แค่เพียงลูกจ้างของรัฐบาลเท่านั้น
เอ่อระบบค้าข้าวโดยรวมเนี่ยของเดิมเนี่ยมันก็ปั่นป่วนพอสมควร
กำลังได้เลย ฮัลโหล
แต่ว่าดีกว่าไหมอืมการค้าปกติตอนนี้เนี่ยมันมันมันถูกเปลี่ยนไป แต่ถ้ากลับมาดีไหมผมเห็นว่าน่าจะดีขึ้นเออคือตอนนี้เวลานี้แหละระบบตลาดมันมันมันน็อกไปนานละคือ
ให้มันลุก
ฮัลโหลลุกขึ้น
มันไม่สามารถค้าขายได้เลย แต่ถ้าสามารถค้าขายได้เนี่ยระบบ
อย่าเพิ่งนั่งดิบอกให้นั่งเลย
ลุกขึ้นก่อน
นะครับ ว่าถ้า
ลุกขึ้นเร็ว
ลุกขึ้น
เพิ่มเติม
ลุกเร็ว
ฮัลโหล
ลุกขึ้น
ลุก
เพราะตอนนี้เวลานี้มันก็เปลี่ยนมันก็อะไรก็อยู่
ลุกขึ้นเร็ว
มันหนักตูดมันอ่ะอุ้มมันลุกอุ้มมันลุกดู
ลุกเร็ว ลุกขึ้น
ส่วนวิธีการระบายข้าวที่กระทรวงพาณิชย์หันมาให้ความสำคัญกับการเปิดประมูลเป็นการทั่วไป
ลุก ลุกก่อนก็ยังไม่กินลุกลุกเร็ว ลุกขึ้น
คนในวงการค้าข้าวมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะมีความโปร่งใสมากขึ้น
ลุก ลุกขึ้น ลุก ลุกขึ้น ลุกเร็ว
สิ่งที่จะตอบโจทย์ความโปร่งใสได้คือเมื่อมันอยู่บนกระดานแล้วมันมีการแข่งขัน
ลุก ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
ด้วยความยุติธรรม ตัวเลขมันจะฟ้องขึ้นมาว่า
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมืองไทยวันนี้ประมูลกันเท่าไหร่
นั่งลง
นะครับ แล้วมีใครได้รับไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ฮัลโหลหมอบ
อย่างไรก็ดีรัฐบาล